สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับล้อแฟชั่นตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นล้อแฟชั่นลายของโบสเซนนะครับเป็นล้อสีเหลือง นะครับอันนี้คือว่ากันตรงๆเลยคือลูกค้าทำสีมานะครับเป็นล้อสีเหลือง นะครับล้อตัวนี้นะครับเป็นล้อลายของโบสเซนถ้าเป็นล้อแท้มันจะผลิตที่ประเทศอเมริกา นะครับมันจะตีตรง Made in เลยว่า Made in USA นะครับถ้าเป็นโบสเซนแท้นะราคาก็ว่ากันที่หลักแสนนะครับพวกล้อแท้ทั้งหลายแหล่นะครับแต่ว่าตัวนี้เราเป็นล้อเทียบนะครับผม turn มาก็ส่งต่อให้นะครับถามว่าล้อเทียบคุณภาพมันแข็งแรงขนาดไหนผมก็ต้องบอกว่าแข็งแรงเพียงพอที่คุณจะใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างปกติ นะครับต้องบอกแบบนี้ดีกว่านะครับถ้าคุณไม่ได้ไปอุบัติเหตุนะครับไม่ได้ไปกระทบอะไรกระแทกแรงๆล้อพวกนี้ก็ยังใช้ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกัน นะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อขอบ 18 นะครับกว้าง 9 นะครับออฟเซ็ตตัวนี้อยู่ที่ 37 นะครับออฟเซ็ต37 นะครับล้อก็จะดู ยืดๆหน่อย นะครับเพราะส่วนใหญ่ที่เจอกันก็จะออฟเซ็ต40 กว่าถึง 50 นะครับอันนี้ 37 นะครับถามว่าออฟเซ็ตแบบนี้เอาไปใส่กับรถอะไรผมตอบไปเลยก็ Accord Camry นะครับคุณใส่ไปแล้วปุ๊บมันก็จะแทบจะ เต็มๆซุ้มพอดีพอดี นะครับ ลูกค้าท่านใดมองหาล้อลายนี้อยู่นะครับแล้วก็มี plan นะครับอยากจะทำสีล้อที่เป็นสีเหลืองพอดีเอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับก็คือพร้อมใช้เลยนะครับของเก่าของคุณเรารับ turn ด้วย นะครับก็ร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเชนทะเล21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลย นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับฝากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ